ถ้าเราสังเกตกันให้ดีเราจะพบว่าโลกของเราในยุคปัจจุบัน ไม่เหมือนโลกในยุคพุทธกาลหรือยุคอดีต เพราะในยุคนี้ได้มีโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นสายพันธุ์ใหม่ๆและมีความรุนแรงเกิดขึ้นมาอย่างมากมาย แม้วิทยาการทางการแพทย์จะเจริญก้าวหน้ามามายขนาดไหน แต่สำหรับโรคบางโรคก็ยังหายาหรือวิธีการรักษาโรคไม่ได้แม้ในขณะนี้ แต่เป็นแบบนี้ เราอาจจะไม่เชื่อเลยว่า โลกทุกอย่างล้วนเป็นผลมาจากการกระทำของมนุษย์ทั้งสิ้น เพราะว่ามนุษย์ในยุคนี้ได้ประกอบอกุศลกรรมกันมากขึ้นเรื่อยๆบาปอกุศลกรรมมากขึ้นเรื่อยๆ ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม พูด โกหกเพ้อเจ้อคำหยาบส่อเสียด ดื่มสุราเมลัยสูบเสพอะไรต่างอบายมุข เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆอย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะเป็นต้น พญามารก็จะได้ช่องเอาบาปของมนุษย์ทั้งหลายทั้งหลายทั่วโลกเนี่ย เอามาประมวลรวมกัน จากนั้นก็จะซ้อนบาปศักดิ์สิทธิ์นี้เข้าไปประกอบในอากาศโลก ขันธโลกและสัตวโลก อากาศโลกคือสิ่งแวดล้อมเนี่ยคือตั้งแต่ร่างกายเราออกไปเนี่ย อะไรกันนั้นทั้งนั้นคืออากาศโลกเลื่อยไปในอวกาศโน่นถึงดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาว ตามทันไหมจ๊ะ จากนี้ไปเจอคนสัตว์สิ่งของ ได้เรื่อย ขันธโลกก็นี่ขันธ์ห้านี่ สัตวโลกคือจิตใจ พญามารก็จะเอาบาปเนี่ย ซ้อนประกบทั้งตั้งแต่อากาศโลก ขันธโลก สัตวโลกคือจิตใจจากข้างนอกมาข้างใน แล้วก็ประกอบธาตุที่เป็นอันตรายต่อกายหยาบของมนุษย์ขึ้นมาเลยเข้าไปปรุงนะแล้วก็ไปดึงดูด อืม ผังที่เขาเซตโปรแกรมไว้ดูดก็มาประกอบ ธาตุ ดินน้ำลมไฟวิญญาณอากาศ ที่จะเป็นอันตรายต่อกายหยาบของมนุษย์ ทั่วโลกขึ้นมานี่นะ ใครนิดนะ เอาไหมจ๊ะ เมื่อมนุษย์คนใดเคยสร้าง กรรมวิบากกรรมที่ พ้องกับธาตุที่พญามารประกอบขึ้น วิบากกรรมของบุคคลนั้นก็จะดึงดูดธาตุวิบัติเหล่านี้ ให้กลับไปทำงานในร่างกายของตน เมื่อร่างกายใครได้รับธาตุวิบัติเหล่านี้ไปแล้วก็จะทำให้ร่างกายเกิดภาวะผิดปกติ จะทำให้ว่าอวัยวะภายในทำงานผิดพลาดคลาดเคลื่อน และส่งผลให้เป็นโรคร้ายในที่สุด คือโรคต่างๆอย่างนี้ นี่จ้ะ ดังนั้นถ้าบุคคลใดมีเศษกรรมปาณาติบาต ฆ่าสัตว์ ฆ่ามนุษย์อะไรเนี่ยเศษกรรมกามีเศษนะไม่ใช่ส่วนนะจ๊ะถ้าส่วนไม่ต้องพูดถึง เศษกรรมกามีเจ้าชู้หรือเศษกรรมอื่นๆติดตามมาติดตัวมา เศษกรรมเหล่านี้ก็จะทำหน้าที่เหมือนเป็นสถานี รับ ธาตุวิบัติที่เขาส่งมา ทำงานในร่างกายจนส่งผลให้บุคคลคนนั้นเกิดอาการเจ็บป่วยล้มตาย และแต่รูปและแต่และและแต่รูปแบบแต่ละรูปแบบของธาตุวิบัติและกรรมที่แต่ละคนได้ทำเอาไว้ โรคทั้งหลายเกิดขึ้น ด้วยการกระทำของมนุษย์ความคิดคำพูดและการกระทำทางกายทางวาจาและใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่อง law of กรรม คำสอนสัมมาสัมพุทธเจ้ากุศลกรรมบทและอกุศลบทเป็นต้นเป็นต้นนะจ๊ะ เราไม่ศึกษาเรียนรู้ไม่ได้เพราะมันเกี่ยวกับตัวของเราเกี่ยวข้องกับผู้ที่เป็นที่รักของเรา จะเป็นบุตรภรรยาสามีหรือหมู่ญาติหรือใครก็แล้วแต่แล้วก็เพื่อนร่วมโลกเราทั้งหมด เราจะต้องเรียนรู้ เพราะว่าการกระทำของแต่ละคนมีผล ไปถึง มวลรวมภาพรวมของ สรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายนี่นะจ๊ะ นี่นี่นี่สำคัญแต่ยุคใดสมัยใดบุคคลเอ่อคนทั้งโลกมีศีลมีธรรมจึงทำให้อายุมนุษย์จะอายุยืนกายโตใหญ่และดูสบาย ดินอากาศฟ้าก็สบายสบายอย่างนี้นะ อาหารก็มีรสโอชาผลไม้รากไม้ก็ออกดอกออกฝนดี ทุกสิ่งมีแต่ดีๆทั้งนั้นแหละเกิดขึ้นหล่อเลี้ยงชีวิตของมนุษย์ในยุคนั้น นี่จ้า เพราะฉะนั้นมันถึงเวลาแล้วหรือยังที่เรา จะต้องฟื้นฟูศีลธรรมขึ้นมากับโลกใบนี้
ถึงเวลาแล้ว
โดยมีเราเป็นจุดเริ่มต้น นี่นะจ๊ะเรามีจุดเริ่มต้นที่เรา และเริ่มต้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของเรา และถ้าทุกคนมาอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน ใช้ศูนย์กลางกายฐานเจ็ดร่วมกัน อ๋ออากาศโลกขันธโลกสัตวโลก ดีดีอ๋อ
อ่า
ตอนนี้เธอก็กลับไปดูสิทธิบุรีเรียบร้อยแล้ว
สา
ก็ยิ้มไปยิ้มมา นี่นะ มีความสุขกำลังโอ้ศึกษา เรียนรู้ปลื้มในทิพยสมบัติของเธอจ้า